อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์และพบกับผมนะครับวันนี้นะฮะFahad Channel อะไรครับวันนี้นะฮะเราจะพาเพื่อนๆนะครับไป มะดีนะตุลมุนาวะเราะห์นะครับเราจะพาเพื่อนๆไป เยี่ยมท่านรอซูลุลลอฮ์กันนะครับแล้วก็บรรดาอัมบิยะบรรดานบีบรรดาซอฮาบะห์ต่างๆนะครับนะตอนนี้นะครับเราอยู่ออกจากบ้านมานะครับแล้วก็มาละหมาดนะครับนะ มาละหมาดย่อรวมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้านะครับไป ที่มะดีนะห์กันเลยนะครับใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงถึง5 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราเดินทางกันวันนี้เนี่ยนะครับมีมะผมย่อผมนะครับมีพี่ชายนะครับมีพี่สะใภ้แล้วก็ภรรยาผมนะครับแล้วก็มีหลาน2 คนและลูกชายผมนะครับมูฮัมหมัดฟูอาดีนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศ ข้างๆทางให้ชมนะครับแล้วเรามาดูกันว่าเราจะใช้เวลานะครับกี่นาทีนะฮะนะ จนถึงที่มะดีนะห์ตุลมุนาวะเราะห์นะครับ รอติดตามกันได้เลยครับนะอินชาอัลลอฮ์ครับ นี่ครับเราก็เดินทางกับฟอร์ดนะครับรถคู่ใจของผมเองนะฮะ
สลามอะลัยกุมครับ นี่พา ครอบครัวนะครับและชันไป ซิยาเราะห์นบีนะครับที่มัสยิดนาบาวีเมืองมะดีนะห์อัลมุนัววะเราะห์
ฮิจเราะห์ฮิจเราะห์
นะครับก็ฮิจเราะห์หรือเปล่า
อาดียิ้มแหลกเลยมองยาขะพูด
ใช้คำว่าฮิจเราะห์ได้ไหมก็ไปดูของหลังนะครับ
แน่นๆนะครับแน่นๆนะฮะ ข้างในก็ไม่เห็นไหม ดารีนนอนอยู่อ่ะ แล้วก็
ให้บินบายบายหน่อย เอ้าบิน บินครับยิ้มหวานหน่อย โอ้โหหาวนอน เอา โอ้โห อด
โอเคตอนีนี้เราอยู่ที่ปั๊มนะครับนะแวะพักละหมาดกันนะฮะมาชาอัลลอฮ์นะครับแน่นอนนะฮะตอนนี้เวลา สวยงามนะครับประมาณ บ่าย 3:15นะครับนะนาฬิกาก็สวยเช่นกันนะครับ เราแวะละหมาดกันนะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะเดินทางกันแล้วนะครับนะรอติดตามได้เลยนะครับพี่น้องนะไปแล้ว ดารีน นี่เด็กอาหรับ
ยิ้มหน่อย
ดารินยิ้มหวานหน่อยกา
ยิ้มหวานหน่อยครับ
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ยิ้มหวานหน่อยครับไปเร็ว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 ดี ยิ้มหน่อยเร็ว
เอ้ยเสียงดังอะไรเนี่ย เสียงดังอะไรเนี่ย محمد فادي أكلم بابا. أنت بتروح فين؟ تروح فين أنت؟ تروح مدينة والله، تراك تروح مدينة. ما شاء الله ما شاء الله عليك، كل سلام عليكم. هلا هلا مدينة مدينة. อันนี้เราขับรถนะครับ เรากำลังขับรถนะครับ ระหว่างทางไป มะดีนะห์นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เป็นมาตรการวันนี้ วันแรกที่กลับมาเป็นมาตรการเข้มงวดนะครับนะ เราก็ต้องพยายามแบบใส่แมสตลอดเวลานะครับ เจอด่านเจออะไรนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับกฎหมายสเปรย์ติดพกนะครับ ตลอดเวลานะครับ ป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับล้างมือบ่อยๆ ให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ พยายามเลี่ยงการสัมผัสทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะกฎหมายที่นี่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเข้มงวดที่สุดนะครับ เข้มงวดกว่าที่ไทยเยอะมากนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ก็
ไหนลองแบบ
ถ้าเท่าที่จำได้นี่ถ้าไม่
ยกตัวอย่างเช่นการปรับความเร็วดีกว่า
ความเร็วเลยเหรอ
อ่า
ความเร็วถ้าสมมุติว่าป้ายบอกเอาไว้120ใช่ไหมครับ
อ่า
มันจะเกินได้อยู่ประมาณถ้าวิ่งเส้นเขาเรียกว่าเส้น ต่างจังหวัดอย่างที่เราวิ่งอยู่เนี่ยครับทางหลวงทางชนบทเนี่ยฮะก็จะเกินได้อยู่อีกแค่ประมาณสัก
อ่า
ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสัก10ประมาณ 130ก็ยังไม่โดนแต่ถ้าเกิด130ขึ้นไปแล้วเนี่ยน่าจะโดน
อ่า ปรับประมาณ
แบบประมาณค่าแรงกว่าที่เขากำหนดไว้20หรือ25กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ประมาณ300เรียล
300ก็คือ3,000 บาท
แต่ถ้าสมมุติว่าเร็วกว่าที่เขากำหนดไว้เกินจากนั้นไปรู้สึกว่าจะ500เรียล
อ่า
อย่างเส้นมาดีนะห์เนี่ยครับเจดดะห์ยิดดะห์มาดีนะห์ ก็เดี๋ยวพอพ้นจากเมืองไปนะครับเดี๋ยวจะดูป้ายไว้ให้นะฮะ นี่ดูป้ายความเร็วอันนี้คือป้ายความเร็วต้นทางนะครับ120กิโลเมตร ต่อชั่วโมงอันนี้ก็จะได้ขับได้สัก125อีกหน่อยนิดๆบวกๆก็ยังไม่โดนนะครับแต่ถ้า
อ่า
เดี๋ยวจะพ้นจากประมาณ100โลแรกไปเข้าสู่100โลที่2เนี่ยเขาก็จะปรับเป็นความเร็วให้ที่
140
140 กิโลเมตร
มิดตีน
ต่อชั่วโมงแต่ถ้า140นี่คือ ต้อง140เป๊ะ จะเกินแบบ 120 เมื่อกี้ไม่ได้นะ140ก็คือ140เป๊ะถ้าเกินแค่นิดเดียวก็คือถ่ายกล้องถ่ายทันที
เกินไม่ได้ละ ที่นี่ปรับหนักจริงนะ
ครับก็จะโดน 300 คือขั้นต่ำนะครับ300ริยัลก็
ปรับหนักจริง แล้วก็
คูณเท่าไหร่ครับคูณ9ไปตรงนี้เอา3
<laughs>
27ก็2,700เบาๆ
27,000
2,700ก่อน300
300แล้วก็ที่โดนบ่อยๆเลยอะไร เล่นโทรศัพท์ครับ
เล่นโทรศัพท์นี่เป็นมาตรการที่ ออกมา
เข้มงวดมากนะ
สักปีหนึ่งที่ผ่านมานะครับใครที่
ต้องบอกว่าเขาปรับจริงนะครับ และก็ปรับทีนึงเนี่ยโดนกันมาแล้วนะ
500ริยัลขั้นต่ำ
500 ริยัล
9 5 45เบาๆครับ 4,500 บาท
4,500 นะครับนะแล้วปรับจริงนะครับนะ
เราจะไปเถียงได้ไหมเถียงได้ไหม
โดนกันหมด เถียงได้ไหมอ่ะ
ฮะก็ส่งรูปให้ดูแล้วก็ไปเช็คในระบบอะ
ถ้าเราทำจริงอ่ะเราก็เถียงไม่ได้
ไอ้วะแต่ถ้าเกิดเรา
นะ
ไม่ได้ทำจริงเราจะถือ อย่างอื่นที่มันไม่ใช่เป็นเครื่องมือไม่ใช่โทรศัพท์เนี่ยนะแต่ถืออย่างอื่นเนี่ย
ไม่ใช่โทรศัพท์ เราก็สามารถเอาไป
เราก็สามารถที่จะไป เรียกว่ายื่นคัดค้านได้
ยื่นได้
ยื่นคัดค้านผ่านระบบออนไลน์ที่นี่ระบบออนไลน์ทั้งหมด
โอ้มาชาอัลลอฮ์
ยื่นคัดค้านได้แล้วก็แจ้งเหตุผลไปว่าเราทำอะไร
นะ
เขาก็จะมีคณะกรรมการพิจารณาออนไลน์เช่นกัน แล้วเขาก็จะลบความผิดนั้นออกให้จากระบบของเรา
ต้องบอกเลยว่ามาตรการที่นี่เข้มงวดมากนะครับนะ
ดูป้ายครับ มะดีนะตุลมุนะวะเราะห์
ต้องบอกว่ามาตรการที่นี่เข้มงวดมากนะแล้วก็ พวกแอปต่างๆเนี่ยนะครับเยอะจริงหลายแอปจริงนะครับแต่ว่าทุกๆแอปเนี่ยนะครับนะคือ
ใช้ประโยชน์ได้หมด
เป๊ะหมด เป็นประโยชน์ได้หมดนะครับอย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยถ้าใครที่มาอุมเราะห์เนี่ยนะครับจะต้องเขาเรียกว่าจองต่างๆจองทุกอย่างนะครับผ่านแอปตะวักกันนาใช่ไหมยา เราจะเข้าห้างเขาก็จะตรวจว่าเราลงทะเบียนผ่านแอปมาหรือยังเราจะเข้ารอตอนะครับหรือว่าเราจะเข้าไปละหมาดที่มัสยิดฮารอมนะครับที่กะบะ
ใช่ ดูว่าเหลือ เราออกมาได้กี่กิโลแล้วนะครับ
ตอนนี้140แล้ว
นี่ป้ายอะไรสิบนี่ป้ายมาดีนะตุลมุนาวเราะห์เหลืออีก
นะ มาดีนะตุลมุนาวเราะห์ 346
346 กิโลเมตร
อินชาอัลลอฮ์นะใช้เวลาน่าจะประมาณสัก3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงขับเรื่อยๆพอดี
นะ ขับไปเรื่อย
วันนี้มี ทีมงาน
ลูก
ลูกๆมาเยอะ
<laughs> ๆหลานๆมาย้อด้วยนะ
บ๊ายบายกันหน่อยนะครับวิกีนะครับ
กำลังหมักข้าวเหนียวกันเล้ยกำลังหยกข้าวเหนียวกันเลย
เฮ ดูละกับอาตี้นี่ยายา ข้างหลังครับบ๊ายบายหน่อย มามานาบินนามาดารินดารินเฮ้ยนาบินบ๊ายบาย
มีคนนี้ด้วยครับ
เอ้ยมีบอสใหญ่ครับ อยู่ในรูป
ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ติดตามเรานะครับ แล้วก็จะดูว่าเราทำอะไรกันอีกต่อไปนี้นะครับนะ เราจะไปถึงมะดีนะห์นะครับนะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดู แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะดูนะฮะอย่าลืมไปกดไลค์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านคอมเมนต์มาด้วยนะครับนะว่าชอบวิดีโอแบบนี้หรือว่าอยากให้ผมแก้ไขแบบไหนนะครับอ่ะ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว เจอกัน
ระหว่างทางจาก
เรากลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้วิ่งออกจากเจด้ามาได้สักประมาณ100 กิโล นะครับ จะเห็น วิวทิวทัศน์ สองฝั่งทางนะครับมาชาอัลลอฮ์ สวยงามมาก
เราอยู่ในยุโรปเนี่ย
นู่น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  มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ ดูครับ ถนนหนทางวันนี้ฟ้าโปร่งครับมาชาอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์
ซูมให้ดูนะครับ นี่ภูเขาต้นไม้
ย่างไก่ย่างก็บอก
ก็จะมีสัญญาณ เสาสัญญาณ เครือข่ายตลอดเส้นทางนะครับ
ตลอด
ในทุกๆเครือข่าย ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ
ออกจากจินดามา100
ท้องฟ้าสวยงามระหว่างทางครับพี่น้อง อินชาอัลลอฮ์ ช่วงเวลา
ก่อนมักริบ
ตะวันคล้อย ก่อน วักตูมักริบนะครับนะ เหลือเวลาอีกประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ท้องฟ้าสวยงามนะครับนะ อัลฮัมดุลิลละห์ บัส อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องข้างหน้าเรานะครับเป็น มัสยิดคูบะเปิดไฟหน่อย ยามค่ำคืนนะฮะ ก็ปกตินะครับก็จะมี คนมาขายอินทผลัมกันตรงแถวเนี้ย
เช็ค
แล้วก็ สุดท้ายก็จะมาจอดซิยาเราะห์ทางยา
ใช่ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่บ้านพักของพวกเรานะครับนะ เดี๋ยวพี่น้องรอดูได้เลยว่าเราจะไปพักกันที่ไหนนะครับแล้วก็ที่พักของเราจะเป็นยังไงนะฮะแล้วเราก็จะปิดคลิปวันนี้นะครับผม อยู่ในเมืองละอยู่ในเมืองละนะครับ จากนี้ไป มัสยิดนาบาวีก็ไม่ไกลแล้วนะครับนะ พี่น้องรอดูแล้วกันนะว่าเราจะพักที่ไหนกันยังไงนะครับ เดี๋ยวพอถึงที่พักเดี๋ยวเราจะ อินเสิร์ตที่พักให้นะครับแล้วเราก็จะปิดคลิป นี่ฮะ อัลฮัมดุลิลละห์ เราไปชมห้องพักกันครับ
เอาอะไรฮะ
มาชาอัลลอฮ์ เฮ้ยโหเจ้าบ้าน
นี่ผม แขกมาเยือนครับ
ห้องครัวครับ โอ้ มีน้ำปลาไทยด้วย ห้องพักที่มาดีนะเรามีน้ำปลาไทยด้วย อัลฮัมดุลิลละห์
ดูที่มีอะไรบ้าง
ห้องรับแขกครับ อัลลอฮฺอักบัร وصلنا شيخ يحيى. บ๊ายบายถึงแล้วครับมาดีนะมุฮัมมัดมาดีนะ
อ๋อนี่เป็นห้อง
นี่ห้องน้ำไง จัดไป อัลฮัมดุลิลละห์ เรียบร้อย มาชาอัลลอฮ์
เก่งเกินไปแล้ว
มาชาอัลลอฮ์ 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 อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮุอักบัร วะลาฮาวลาวะลากุวะ อัลฮัมดุลิลละห์ ถึงแล้วครับพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ เดินทางกันมานะครับตั้งแต่ช่วงบ่าย 3 โมงนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 25 นาที 2 ทุ่ม อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ สำหรับวันนี้ อันนี้เปิดได้ไหม ปิด ฮะ ฮัมดุลิลละห์ขอตัวก่อน นะครับ ขับรถมามือเดียวเลยวันนี้มาชาอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ and subscribe แล้วก็ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆทุกๆคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับที่ช่อง YouTube นะครับฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ คลิปต่อไปจะไปที่ไหนจะไปเจอกับอะไรติดตาม Fahad Channel เอาไว้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์